ฉันฉันฉันใส่ฉันใส่เสื้อมาก่อน
โอเค
โอเค มา
เออพูดถึงสัตว์เลี้ยงเราอยู่ไหนอ่ะ
ฉันเลี้ยงเธออยู่ในกระเป๋ามั้ง
อ้าวเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนี่ bro เราบอกมา
My Little Pony My Little Pony
ไปทุก คน ทีนี้หยุดทำงานเป็นเชฟก่อนกดกากบาท
My Little Kitty My Little Kitty
แฟนเดียวเดียวเดียว
ฮะ
ในเมื่อทุกคนทำงานวันนี้ สามารถขี่รถอุกาบูกาได
เย้
อ๋อลืมไปพวกเธอไม่ใช่เด็กแล้ว ขึ้นรถนี้มา
เดี๋ยวแป๊บนะ ตอนนั้นมันบอกให้ฉันเข้ามาในนี้ แต่ฉันก็ยัง
ไม่คินี้ต้องออกจากงานก่อนอ่ะคินี้ยังอยู่ในงานอ่ะคินี้ยังทำงานอยู่ที่นั่นอ่ะคินี้ต้องออกก่อน
เอ๊ะ
มันนั่งได้แค่สองคน
อ๋อ เดี๋ยวไปดูร้านคินี้ซื้อบ้านใหม่เลยเหลืออะไร เดี๋ยวขอไปดูร้านรถก่อน อยากรู้มีรถใหม่ๆอะไรไหม
เหมือนกัน ไอศครีมเยอะไอศครีม
นี่มีอะไรเฮลิคอปเตอร์สี่พันบาท
ฉันกลับบ้านก่อนนะพวก
โอเค น่าสนใจมากเลยรถนี้เก้าร้อยเนี่ย ซื้อดิไม่ดีรถเนี้ย
เดี๋ยววันหลังฉันค่อยไปซื้อ
ซื้อดิ
เอาดิ
โอเค
เอาอู้
ฉันเก็บตังค์ไปซื้อบ้านก่อน
เอาเสีย
รถเลยสิเลยรถเด้ง
เอ้ยไม่ต้องสิ
โอเคมินดี้เธอมีรถของตัวเองแล้ว
เย้
เริ่มเริ่มโปรโมชั่นคินี้มินดี้
เดี๋ยวเราค่อยซื้อเราเก็บตังค์ซื้อบ้านก่อน
มามาขับรถให้พ่อดูหน่อยมามาฝึกขับรถเร็วมาฝึกขับรถเร็ว
มา I have a license.
คินี้มาเร็วมินดี้เออมินดี้เขามีรถแล้ว
วู้ฮู
รอเราด้วยรอเราด้วย
้
ไม่อ่ะ
มินดี้เขามีรถ
ฉันจะให้สัตว์เลี้ยงฉันหลับก่อน
เราบ้านนึงเราบ้านนึงขอให้ล็อบบี้กับ
ปัน
เอ่อ flying fish
มามาขับเลยขับรถเลยฝึกมินดี้ฝึกขับรถนะเมื่อเราบอกว่าให้หยุดก็คือหยุดนะ
ฟิน โอเคเคมาหนึ่งสองสาม
อุ้ยมันนีุ่
หย ด
เราจะซื้อบ้านได้แล้ว
เธอต้องเลี้ยวช้าๆนะมินดี้โอเคเออแบบนั้นนั่นแหละเฮ้ยหยุดโอเคเกือบชนเกือบชนพยายามให้โมเมนตัมดีนะแล้วก็หยุด
โอ้ว่าเดี๋ยว
โอเคเลี้ยวเธอต้องเลี้ยวแบบช้าๆนะไม่ใช่ขับซิ่งแล้วก็เลี้ยวนะโอเคแบบนี้นี่แหละแล้วก็หยุด
ไม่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 
ค่อยๆ ช้าลงแล้วค่อยๆเลี้ยวนะมินดี้ช้าลงค่อยๆเลี้ยวคราวนี้ข้ามสะพานเลย
หนึ่งสองสามไปรับมา
เฮ้ย
ข้ามสะพานเลยมินดี้ข้ามสะพานเลย
รับมา
พยายามอย่าชนกับมุมนะพยายามขับตรงๆอ่ะ
หนึ่งสองสามรับ
โอเคโอเคเธอเธอถือว่าเธอขับรถเป็นลำดียันดีด้วย
รับ เออเก่งมาก
เย
แต่ตอนนี้ไปรับคินี่กันเถอะนี่ไปเร็วไปเร็ว
้ ไป
โอเคพยายามขับอยู่บนถนนเทาๆ แล้วก็อย่าลืมนะตอนเลี้ยวเลี้ยวช้าๆไม่ใช่ซิ่งแล้วก็เลี้ยวนะ อย่างนั้นนะรถจะไปชนต้นไม้เข้าใจแปมดี้ไปไปหาคินนี่กันเถอะคินนี่อยู่ไหนเหรอ
อยู่บ้านแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนไม่รู้ ฉันมาที่ไหนสักที่
คินนี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงคินนี่มานั่งเร็ว
เอาไง
นั่งในรถเร็ว
ฉันฉันอยู่ตรงนี้แล้วกันโอเคไปเลย
ไม่ไม่ไม่มีที่นั่งนะข้างหลังอะมาเร็วมานั่งเร็ว
มีที่นั่งข้างหลัง อันนี้คือรถ
โถเอ้ยฉันกะฉันอยากขึ้นหลังคาซะหน่อย
อันตรายนะ
มาแล้ว โอเค
ไป อันนี้รถมินดี้ โอเคมินดี้ขับเลยขับเลย
วู
คินนี่อ้ยากไปที่ไหนล่ะ อ๋อตอนเช้าแล้วไปทำงานได้แล้วแต่ว่าไปที่เออ
ไม่เอาจะจะไปบ้านเรา เออสัตว์เลี้ยง
เออไปที่บ้าน
ไม่เอา
เราปวดขี้
ไปที่บ้าน
โอเคทุกคนเบรกก่อนฉันขอไปตรงนั้นก่อนเขาให้ฉันไปตรงนั้นนะลูกศรชี้ให้ฉันไปตรงนี้
โอเคงั้นมินดี้ไปที่บ้านเธอกันเถอะ
โอเคไป
คินนี่เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านมินดี้นะ
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้คินนี่ทำอะไรก็ได้ แล้วตอนนี้ต้อง โอเคมาถึงแล้ว
ฟลิปปี้นะสงสารฟลัฟเออไม่
ทำไม
ฟลัฟฟี่ฟลัฟฟี่มีหลายชื่อจังเลยนะ
เกม เด
เราแป๊บนึง
ฮะ
ครับ
ทำไมสัตว์เลี้ยงหนูตามเรามาด้วยอ่ะสัตว์เลี้ยงคินนี่ตามเรามาด้วยอ่ะทำไมอ่ะ โอเค
เดี๋ยวฉันเก็บสัตว์เลี้ยงฉันเองไม่ต้องเป็นห่วงโอเคเรียบร้อย
โอเคมา
แปด
อ่ะเดี๋ยวเราให้สัตว์เลี้ยงเราไปอาบน้ำแล้วนะมินดี้
โอเค อุ้ยดูดิน่ารักมากเลย
ถือว่าเมื่อวานทำงานสนุกไหมทุกคน
สนุก
เมื่อวานทุกคนทำงานได้ดีนะแล้วมินดี้ก็สามารถเก็บเงินซื้อรถอันแรกได้
สนุก
ว่าแต่คินนี่จะซื้อบ้านอะไรเหรอ คินนี่เก็บเงินซื้อบ้านอยู่เหรอ
เก้าร้อยเองอ่ะคิดดูดิ
เออคินนี่เออเก็บซื้อรถอยู่เหรอ เอ้ยไม่ถึงซื้อบ้านอยู่เหรอ
อ่าฮะตอนนี้ฉันใกล้แล้วล่ะ
มินดี้ไปขึ้นรถเธอกันไปหาคินนี่กันเถอะ
หนึ่งของ
กินอาหารเช้าแล้วน้องมินดี้
ฉันอยู่ที่บ้านแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปที่บ้านคินนี่กันเถอะเราไปดูว่าคินนี่กำลังทำอะไรอยู่
เคมาไป
เร็ว รถเนี้ยซิ่งเร็วสุดแล้วนะ เห็นไหมต้องเลี้ยวช้าๆ ไม่ใช่ขับเร็วๆแล้วก็เลี้ยว อันนี้ที่เราขับเร็วได้เพราะว่าเราเรารู้กับการขับแล้ว โอเคไปเดี๋ยวไปหาบ้านคินนี่กันเถอะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าบ้านคินนี่อยู่ไหน เดี๋ยวหารถน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
เอ่อ
อันนี้บ้านบัง อันนี้บ้านใคร บ้านคินนี่บ้านนี้เปล่า อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไปต่อ
บ้านเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ไปต่อไปต่อ
คินนี่อยากซื้อบ้านใหม่
อย่าลืมว่าฉันอยู่บ้านใกล้เธออะมินดี้
เมื่อกี้นี้ไม่มีบ้านนะ
อ๋ออยู่บ้านใกล้ๆมินดี้อ่ะทางตรงนี้เปล่า
อ๋อสีม่วงนี้เหรอ สีม่วงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยไม่ไปทางนู้นดิ ด้านนู้นไปอีกดีไปอีก
เดี๋ยวนะดูก่อนอ๋อไม่ใช่
นี่แล้วก็ไปแล้วไปตรงนู้นเดี๋ยวเปิด
ตรงนี้ไม่มี
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ย
โอ้ถึงแล้วบ้านคินนี่อยู่ข้างหลังอ่ะ นี่ไง อยู่ข้างๆบ้านเธอเลยอ่ะ มีเสียงด้วย เราไม่ได้บ้าน โอเคมาถึงบ้านคินนี่แล้วคินนี่เป็น Squid Game cosplay เหรอ
อ่าฮะ
อย่าลืมนะทุกคน
แต่งเป็นอะไร
นี่
แต่งเป็นสองสามศูนย์แต่แบบทำไมทำไมเอ่อแทนอสเอ่อผมขาวไปแล้วอะเป็นกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วอะ
อย่าลืมนะทุกคน วันนี้
หึ
เดี๋ยวนะคินนี่มีขนนะหรือว่าอ๋อไม่ใช่
ฮะ
เปล่าอันนั้นมันสร้อยของแทนอส
ทุกคนเคยอยากไปปาร์ตี้ที่ร้านพิซซ่ากัน
ไม่
อ๋อ งั้นมินดี้ไปปาร์ตี้ที่ร้านพิซซ่าไหม
ไปไป
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ ฉัน
เธอโตแล้ว
น้ำให้ สัตว์เลี้ยงฉันคุ้นชิน
เกมนี้เธอขับรถเธอเลย
กับฉัน
โอเคปะ
สักทีเพราะมันไม่คุ้นชินกับฉัน
ทำไมรถอยู่ในกระเป๋าได้
ไปมินดี้คือเกมไปแล้วไปแล้วไปไปเลย ไปที่ร้านพิซซ่าเอ่อไปที่ปาร์ตี้พิซซ่ากันเพราะว่า เอ่อเอ่อ quest แบบ เสลียงอยากไปปาร์ตี้นั้นเนี่ย
สัตว์ยังน่ารักเลย
เห็นไหมโอ้ยมินนี่เธอเก่งขึ้นเกี่ยวกับขับรถอะตอนแบบตรงเลี้ยวๆว่าเธอห้ามขับซิ่งไปเลยเธอต้องช้าแล้วค่อยๆเลี้ยวอะแต่เมื่อเธอคล่องแคล่วแล้วรู้รู้ทางแบบว่า เธอก็เลี้ยวได้เร็วๆแต่ตอนนี้เธอเพิ่งมีรถก็ไม่เป็นไรไป โอเคมาถึงแล้ว
อุ้ยมีคนมาร้านเราหลายคนมากเลยอะ
มาปาร์ตี้ที่นี่กันเถอะเย้ yes yes วันนี้มานั่งตรงนี้กันดูเมนูออเดอร์กันเถอะ ดูออเดอร์กันมินดี้จะทำงานที่นี่เหรอ
ใช่
เสลียงเธอยังไม่ได้ปาร์ตี้เลยนะรู้ปะ
เอา ก็นับไหมอะ
ไม่นับอะ
อ่ะดูนะดูนะ เห็นไหม
อ๋อ งั้นมินดี้มินดี้
โอเค
เริ่มดึกแล้วอะร้านมันปิดแล้วอะ
อ่ะ
เดี๋ยวปาร์ตี้กันที่นี่ให้สัตว์เลี้ยงเออปาร์ตี้ก่อน
อุ้ยฉันได้เงินสิบบาท
ใช่ปะ
เพื่อไม่ได้ทำอะไรเลย
ปะปะปะน่าจะมี extreme quest นะแบบ quest ที่แรแต่แบบยากมากไปไปไปมินดี้
ไป
เออเดี๋ยว
Perfect.
เธอขับรถเธอเลยมินดี้ ฝึกขับรถอย่าลืมนะตอนอยู่ตรงเลี้ยวๆอ่ะให้เลี้ยวช้าๆนะเข้าใจ
อืม
หมายถึงแบบหยุดรถก่อนแล้วดู ทางว่าให้เลี้ยวไปตรงไหน เออ ไปที่บ้านคินนี่กันเถอะเธอไปเยี่ยมบ้านคินนี่นะเธอไปที่บ้านเธอเลยเพราะบ้านเธออยู่ข้างๆบ้านคินนี่ โอเค คินนี่ซื้อบ้านใหม่คินนี่อยากซื้อบ้านไหนอ่ะ
ไปหาคินนี่ดีกว่า
เออ ไม่รู้
เนี่ยคินนี่นอนหลับ ให้หมาเรานอน วิอะไรอ่ะของเล่นแมวเหรอ
เอาแมวออกก่อน
เออคินนี่แต่งชุดตอนหลับอยู่ด้วย
จริงเหรอ
เออ
คินนี่มีมือเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อะไรอ่ะนะเครื่องมือเยอะอะไร โอเค
เดี๋ยวเรานอนก่อน
สวยอ่ะ เอากลับบ้านไปดีกว่า
แล้วทีนี้เออดูสิว่ามีอยากซื้อบ้านอะไรบ้างทีนี้ซื้อบ้านใหญ่ได้นะรู้ป่ะ บ้านแบบใหญ่ได้อะ
อ๋อ
ทีนี้เออเดินทีนี้ถ้าอยากซื้อบ้านใหม่อะทีนี้ออกมาจากบ้านคินี่มา ทีนี้ออกมาจากบ้านคินี่ แล้วก็เดี๋ยวสอนให้ดูว่าซื้อบ้านใหม่ยังไง แล้วเออตามเรามามาตรงนี้เห็นไหมมาตรงนี้คราวนี้กดไปที่อย่าเพิ่งนะทีนี้ออกมาจากบ้านก่อนขอร้อง เดี๋ยวนะคินี่อยู่ตรงนี้เออคินี่
อ๋อทำไมอ๋อ
ไม่อยากให้คินี่ซื้อบ้านใหม่นะ
ก็อยู่นี่ไหมล่ะ
คินี่กดไปที่ตรงนี้กดไปที่ตรงนี้
กดไปที่เออข้างหน้าบ้านอ่ะกดไปที่ตรงอ่ะ
ตรงเนี้ย กด
กดไปที่
คินี่เดินมาตรงนี้
ทีนี้แต่งชุดอยู่อ่ะ
นะ
อ๋อคินี่เดินมาตรงนี้
เมื่อมันให้ฉันพิมพ์อะไรบางอย่างฉันต้องพิมพ์ภาษาไทยว่าคิดนี่
อ๋อไม่ไม่ไม่คินี่คินี่ มินนี่เราต้องดูตัวอย่างทีนี้กดไปที่ตรงตรงเนี้ยแล้วก็กดไปที่เลขหนึ่ง
อะไร
กดออกก่อนเราต้องดู
เราไปนั่งเรานั่ง
โอเคงั้นต้องรอมินดี้อะมินดี้เขารู้อะกดไปที่
อ่ะเสร็จละ กดไปที่
ไงต่อ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กดไปที่เลขหนึ่งคราวนี้กดไปที่สีเขียว
สีเขียว
มันไม่มีเลขหนึ่ง
สีเขียวข้างบน
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ทีนี้ออกจากตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว
กดไปตรงไอ้ตรงกล่องอะเห็นปะตรงกล่องจดหมายอะทีนี้เห็นปะ
เออแล้ว
กดไปที่เลขหนึ่ง
กดอันที่หนึ่ง
คราวนี้กดไปที่เอ่อสีเขียว
สีเขียวอ่ะสีเขียว
อันสีเขียวข้างบนใช่ไหม
อ่ากดไปที่สีเขียวกับเลขบวกอะ
เออ
คราวนี้ทีนี้ก็เลือกบ้านว่าจะซื้อบ้านไหน
อ่ะฮะ
แล้วอยากซื้อบ้าน
โอ้บ้านเธอดีแล้ว
โอ้ฉันมีตังค์เยอะซะด้วย
นะอยากได้อ่ะน่ารักอ่ะ
เธอไม่อยากได้บ้านเก่าเธอเหรอ
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทอะเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเธอจะเก็บซื้อคอนโดใหญ่ๆอะ
ไม่เอา
ถ้าอยากได้บ้านไหนอะ
อยากได้บ้านนั้นน่ะน่ารัก
บ้านไหน โอเคคินี่เอ่อคราวนี้คินี่ก็กดเลือกบ้านนะแล้วกดไปที่
ถูกจังเลยอ่ะนะคงอ่ะ
คินี่ซื้อบ้านไปยัง
ไม่หรือเราจะซื้อแบบไอติม
แล้วแต่นะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันในบ้านจะเป็นยังไงสหลังจากที่คินี่กดซื้อเสร็จแล้วคินี่ก็กดไปเหมือนเดิมอะแล้วเลือกบ้าน นี่มินดี้ดู โย
โอ้
ไปดูกันดูในบ้านคินี่กันเธอให้สัตว์เลี้ยงไปอาบ
โอเคโอเคไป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 อุ้ยสวยอ่ะ
ไปเร็ว
บ้านไอติมที่นี่โคตรสวยอุ้ยน่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้ร้านไอติมของคินี่เหรอ
อุ้ยน่ารักก็อุ้ยเรามากินไอติมตอนไหนก็ได้ขอไอติมหน่อยสิ
เฮ้ย โอ้
ใหญ่มาก
ก้อนใหญ่มากเลยอะ
เอาคินี่ช่วยพาทัวร์
มันมัน
คินี่พาทัวร์ที่นี่หน่อยได้ไหม
มัน มันนี่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันสองพัน
ไปสำรวจกันมินดี้
สิบเอ็ดห้าสิบบาทเนี่ย
ไปสำรวจกันเร็วมินดี้ไปสำรวจกัน
จะกินไอติมอะไรกัน
อุ้ยน่ากินมากเลย
เฮ้ยที่นี่ดี
อุ้ยดีอะบ้านเนี้ย
มินดี้ไปดูข้างบนแล้ว
น่ากินมากวิเราไปตรงนี้
มินดี้มาดูชั้นสองเร็วตรง
โอ้
คินี่
วิ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย
ดีมากใหญ่มาก
ห้องนอนอ่ะทีนี่มันคือห้องนอนของเธอ
ใหญ่มาก
แต่ว่า
อ่ะ
อย่าบอกนะว่า
บ้านเธอ
เนี่ยห้องนอนเธออ่ะเธอนอนได้ด้วยอ่ะ
ที่นอนฉันใช่
คินี่แต่ว่าบ้านเธอไม่มีที่อาบน้ำอ่ะ
ไม่น่ารัก
ฮะ
บ้านเธอไม่มีที่อาบน้ำอ่ะ
มี
ไม่เป็นไร
คินี่สร้างที่อาบน้ำได้ปะ
สร้างสร้างยังไงสร้างไม่เป็น
คินี่กดไปที่ปุ่มม่วงขั้นบนอ่ะ
อ่ะฮะอันไหน
คราวนี้ เออคราวนี้พิมพ์ไป S
ปุ่มม่วงไหนมันมีเออสองอัน
อันแรกกับปุ่มม่วงอันแรกอะเห็นไหม
อุ้ยขึ้นไปได้ด้วย
พิมพ์ไป
ฮะ
S เออแล้วมันจะมีที่พิมพ์เออ
S
S
มันไม่
H
มันไม่เห็นให้มีจริงเลย
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้น่าจะเผลอกดผิด เอ้ยหมายถึง เราไม่รู้ต้องไปดูที่หน้าจอมดีอะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ไกล เดี๋ยวนะคินี่ก็คือเดี๋ยวเออคินี่เห็นปุ่มคินี่เห็นปุ่มเออ ม่วงอันแรกไหมที่เขียนว่า E อ่ะ
Edit
อ่ะฮะ
คราวนี้คินี่กดไปที่
กดไปเลย อันไหนก็ได้
อันแรกสุดอะปุ่มฟ้าอันแรกสุดอะ
อ่ะฮะ
แล้วก็เขียน
คราวนี้พิมพ์ไป S
ไม่เห็นมีอะไรให้พิมพ์
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่กดกดอีกข้าง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กด
ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้เอาใหม่เอาใหม่
ตรงข้างๆกด ข้างๆ
ก็ไปที่ปุ่มม่วงอันแรกสุดอะที่เขียนว่า
เอ๊ะอะไร
edit อะทีนี้เห็นปะ E อะ กดไป
เดี๋ยวแป๊บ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 ฉันยังไม่ได้เริ่มทำเออฮะ
กดไปปุ่ม E แล้วก็กดไปที่ stuff S T U F F กดไปทีนี้กดไปยัง
A T U F F อะฮะ
S
กดไป คราวนี้ทีนี้จะเห็นที่พิมพ์ไหมอะ
ที่พิมพ์อยู่ข้างๆอะ
เห็น
คราวนี้ทีนี้พิมพ์ไป S
S
H
มันไม่ออก
อ๋อทีนี้พิมพ์ไทยอะทีนี้ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอะ
ฉันเปลี่ยนแล้ว
โอเคโอเค เขียนไป S
S
เดี๋ยวแป๊บ
หา S
S
S H
S
O
S อะไรนะ
S H
S H O
H O อ่ะ ตัว H อ่ะ
H H H อยู่ไหน
ไม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่หา
S H
S อะไรนะ
H
H
H
S ไงต่อ
O W E R
โอ้ยเสียงดัง อ๋อ W R อยู่ไหน W R
W คือบนสุดอะ
เอาต้องต่อ
แล้วก็ W E R E อะตัว E แล้วก็ R
เสร็จแล้วไงไงต่อ
โอเค
คราวนี้ทีนี้
มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา เฟอร์นิเจอร์อะขึ้นมา เป็นแบบ
อ่ะคราวนี้ทีนี้จะสร้างตรงไหน
เป็นแบบ อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำ อุ้ยขอบคุณนะทุกคน
บอกเลยว่ามันมีแค่ลูกศร
อ๋อ ไม่รู้อะ
มันเป็นไรอ่ะ
เราไม่รู้อะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้จุดนี้ทำไมมันมีบ้านสูงด้วย
น่ารักอะ
บ้านฉันใหญ่มากเลยมินดี้
เหรอ
เจ็บ
แต่ประเด็นคือตังค์ฉันเหลือสองร้อยเจ็ดสิบ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปบ้านกินดีกว่า อุ้ยอะ